มีใครอยากได้ดีแท้ไหม
อยากได้ดีแท้ครับผม
ขอไอดีแท้หน่อย
อยากได้ดีแท้
ขอฟรีได้ไหมครับ
นี่ไงร้านไมกี้ช็อปไปซื้อดิ
ร้านขาย Minecraft ไอดีแท้ราคาถูกลิงก์ใต้คลิปนี้เลย
<coughs> ทุกคนครับก็ขอช่วยอะไรหน่อยนะ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงเล่า <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้นะครับผมเพราะการกดไลค์ครั้งนี้ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับและยังมีอีก 72% ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย หายไปจากโลกนี้ได้นะทุกคนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ใช่เหรอพี่
โอ้ my god ว้าวฟิล์ม
เซนครับ Official
안녕하세요 สวัสดีครับวันนี้ผมไมกี้แล้วก็121
นี่
1209โอเคครับวันนี้อยู่กับไอ้ฟิล์มเองนะครับทุกคนก็เราไม่ได้อัดกันเป็นเวลานานหลายสัปดาห์อยู่เนาะฟิล์มเนาะนะ
ใช่แล้วครับ
หลังจากที่คอมเองเป็นไรนะ
มันเปิดไม่ติดอ่ะมันเปิดแล้วมันชอบดับเอง
มันเอ๋อเนาะคอมมันเอ๋อไม่รู้มันเป็นอะไรนะทุกคนโอเควันนี้เรามีคอนเซปต์ใกล้ๆครับผมเราต้องทำการ
คอมมันเอ๋อใช่แล้ว
craft ชุดเกราะ Bedrock นี่ตรงนี้เห็นไหมขวามือเนี่ยนี่เลย Bedrock แต่ว่าท่านผู้ชมอาจจะงงเว้ยว่าเราจะเอา Bedrock มาจากไหนวะฟิล์มเราเองบอกเทคนิคการเอา Bedrock ดิ
เราต้องเอา อุปกรณ์ไม้ไปขุดมันครับ
ใช่ครับอุปกรณ์ไม้นะครับทุกคนจำ
พัฒนาไปเรื่อย
คำพูดฟิล์มไว้นะอุปกรณ์ไม้เอาไปขุด Bedrock
ๆ <laughs> อุปกรณ์ไม้
เดี๋ยวทุกคนจะงงกันแน่นอนเลยตอนเนี้ยว่า
ใช่แล้ว
เฮ้ยไม้มันจะขุดได้หรือว่าพี่เดี๋ยวขุดได้ครับทุกคนเราโดยการเราใส่ mod เสริมเข้าไปกับตัวหนึ่งครับเป็น mod ที่แบบว่าเป็นค้อนครับทุกคนอาจจะได้ดูคลิปไอหาแร่ไปแล้วนะทุกคนนะแข่งหาแร่ที่ผมอัดกับพวกปลาแล้วก็บอมนะครับทุกคนโอเคไปการอู้ตรงนี้มีหมู่บ้านด้วยฟิล์ม
โหโคตรดีเลยพี่
เดี๋ยวพี่เอานี่ก่อนเอาฟางก่อนเดี๋ยวได้อาหารพอดีเลยเฮ้ทุกคนครับที่การได้ชีวิตรอดนะทุกคนหาหมู่บ้านให้เจอแล้วก็ไปขุดฟางแค่นี้คุณก็มีอาหารที่แบบว่าเล่นได้ทั้งวันอะ
เนี่ย
<laughs> เล่นได้ทั้งวันอะผมบอกเลยมีฟางทีอะเดิน
ทั้งวัน เข็มครับตัวครับแล้วนี่
แล้ววิธีต่อไปนะครับวิธีการจะเอาอาหารจากฟางก็คือเอาไปใส่เลยแล้วก็นี่เราจะได้ข้าวมาแล้วก็วางอย่างนี้ครับมันก็จะได้อะไรนะฟิล์มเขาเรียกว่า
ไอ้
ขนมปัง
ขนมปังใช่แล้ว
เราจะได้ขนมปังกันแล้ววัชพืชพวกนี้เราก็เอาไปหน่อยก็ได้นะมันมีประโยชน์ต่อเรานะฟิล์มเข้าใจปะ
โด ใช่แล้วพี่ มาถึงต้องโดอ่ะทุกหมู่บ้าน
<laughs> มาถึงต้องโดอาหารแม่งแบบคืออย่างแรกเลยอะอาหารอะเดี๋ยววิธีการ
<laughs>
craft ของมันฟิล์มเราต้องวาง pickaxe ใช่ปะ
ใช่พี่
โอ้กี่อันอะเดี๋ยวพี่ต้องหาไม้เพิ่มก่อนนะ
วาง
ต้องหาไม้เพิ่มก่อนแม่น
เก้าอันวะพี่
โอ้คือต้องเต็มบล็อกถูกปะ
ใช่แล้วพี่ต้องเต็มบล็อกเลย
เต็มทุกช่องโอเคจัดไปน้องชายเดี๋ยวพี่ต้องเอาไม้เพิ่มก่อนอะ
ผมมาหาเพิ่มอีกนิดนึง
<laughs> ลืมขุดอะลืมขุดเดี๋ยวนะแล้วก็พอเราไม้เสร็จเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ว่าอย่างแรกนะพี่อยากได้เพชรเลยว่ะพี่อยากแบบก้าวข้ามอะก้าวข้ามแบบสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักแล้วอะตอนนี้อะอุ้ยไม่ใช่
อืม ใช่แล้วพี่ โอ้
โอเคทุกคนก็เร็วๆนี้มีไอซีรีส์แล้วทุกคนเป็นซีรีส์เกี่ยวกับซีรีส์วายนะครับทุกคนเป็นซีรีส์แวมไพร์คือ
คือ
spoil เลยไหมฟิล์ม spoil เลยเนาะ
ได้เลยพี่
เป็น ซีรีส์คฤหัสถ์แวมไพร์ครับเร็วๆนี้ในรูปแบบ DVD และ CVC ฮะ
ใช่แล้วทุกคนก็อย่าไปลืมไปหาซื้อนะครับ
ใช่ครับตามเซเว่นฮะพิม
ใช่แล้วเซเว่นตาม
ตามเซเว่น เด็กไอ้เชี่ยเด็กไปเซเว่นอ่ะพี่ครับมีคฤหาสน์แวมไพร์ขายไหมครับไอ้เชี่ยงงเด็กแบบ
<laughs>
ไอ้สัตว์พนักงานงงไอ้เชี่ยมึงอะไรเนี่ย
โอ้ไม่ไหวเลย
บุญฟังจากไหนเนี่ยเฮ้ยฟิล์มเรามันจะมืดแล้วอ่ะ
มันต้องมีซอมบี้ดุร้ายแน่เลยพี่
ใช่โอเคเดี๋ยวพี่ยังไม่ได้เลยว่ะเองได้ยังเนี่ย
ผมได้แล้วนะผมขุดบ้านเล่นแล้วตอนเนี้ย
เอ้าใช่เหรอแป๊บนึงนะรอพี่ด้วยดิวะ
<laughs> ใช่ <laughs>
ปึ๊บแล้วก็วางฟับฟับ เฮ้ยทุกคนเราได้มาแล้วครับวางเข้าไปอย่างนี้เลยนะเฮิบเฮิบ เฮิบเฮิบ เฮิบแล้วก็เฮิบได้แล้วมันคืออะไรฟิล์ม hammer
มันคือที่ขุด
ที่ขุด
hammer พี่
ไหนลองดูดิว่ามันโหดว้าว sorry I'm sorry นะอ๋อมันจะได้3บล็อกใช่ไหม
เป็น3 บล็อกเลยพี่ ใช่แล้ว
เอ้ยไม่พี่ว่าไม่ใช่3ว่ะมัน 6 9 9 9 9 9โฮชีดืด
9อะพี่ ชึบนี่ไง เนี่ยน้ำรั่ว
นี่ไงแม่เดี๋ยวขอเอาหินก่อนนะเราจะได้ลงเหมืองเลยโอเคไหมฟิล์ม
โอเคเลยพี่
เอ้ยมันมีบ้านฟรีบ้านฟรีนี่บ้านฟรีบ้านฟรีบ้านฟรีขี้เกียจไปทางนี้ว่ะไปทางนี้เลยแล้วกัน <laughs> อู้มีเพชรด้วย
โอเคพี่ พูดตรงนี้เลยละกันเฮ้ย เฮ้ย
เอาฟิล์มนี่ไปนอนนี่ไปก่อนเอาได้ของหินแล้วเหรอเร็วจังวะ
ลาวา โอเคพี่ ผมได้แล้วผมโดนหมู่บ้านมาเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> รีบนะงานรีบนะเราเนี่ยโอเคครับเดี๋ยววางนี่ไปเฮ้ยฟิล์มทำที่ pickaxe ให้พี่สองอันให้อันหนึ่งอันหนึ่งพูดผิดโยน
ได้เลย ครับพี่ เนี่ยผมทำไป 2อันมันเกิน <chuckles>
ใกล้ๆตัวหน่อยยืนใกล้ๆตัวหน่อยพี่ขี้เกียจกันนะ
อ้าว <chuckles> อึ๊บอึ๊บนี่อ่ะ
ยืนโยนมาโยนมา ดีมากไปได้หินแล้วทุกคนต่อไปก็เหล็กเราก็ต้องดิ่งพระสุธาเลยไหมฟิล์ม
ต้องขุด ใช่แล้วพี่เราต้องขุดดิน
เอ้ยก่อนเราดิ่งฟิล์มแป๊บนึงนะของไม่ตกก่อนสิ
โอ้โห
ของตกเรานั่งร้องอยู่นะเนี่ย
ไม่งั้นเราตายแน่เออ
ไปทุกคน let's go กันเลยดิ่งพระสุธาลงไปเลยครับเฮิบเฮิบเอาไม่โอ้ยฟิล์มเองจะลงรูเดียวกันไม่ได้นะน้องนะเดี๋ยวมันเกิด
อือ <chuckles> ต้องลงคนละรู
<laughs> เจอลาวาอย่างนี้คือแม่งบุกกูตายหมดอ่ะเอ้ยไป
<chuckles> โอ้โห
นี่วายแล้วเหรอ
มืดมากเลยพี่โอ้โห
มือเดี๋ยวนี่มีถ่านอยู่มีถ่านอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยนี่ไงพี่ผมเจอถ่านละ
สวยน้องหาเพชรเลยไหมเอาแบบก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองเลย
ได้เลยพี่ดิ่งไปเจอเพชรเลยเรา
<laughs> ดิ่งไปเจอเพชรเลยไม่ต้องหาแล้วลงเหล็กอ่ะเอาเพชรไปเลยละกัน
เฮ้ยพี่ มีเหมืองด้วยเลวีน
จริงเหรออันนี้พี่เจอเหล็กละโอ้เสียงอะไรวะเฮ้ยเสียงรางรถไฟได้ยินแวบ
ใช่พี่ ผมก็ได้ยินเหมือนกันอย่างน่ากลัวเลย
ๆดิ่งนะ
พี่ข้างล่างเฮ้ยพี่นั่นไง อืม
ไอ้เชี่ยตกจากหน้าผาเฉยเลยเกือบตายกินก่อนกินผักเยอะๆนะคนจะได้มันมีประโยชน์นะทุกคนต่อร่างกายนะครับผักเองกินไหมเนี่ยไม่พี่กูไม่กินเหมือนกัน
โอ้โห เฮ้ย กินอยู่พี่ อ๋อ
เดี๋ยวตอนนี้มีเหล็กอยู่มีทองพี่ไม่ใช่เหล็กไปฟิล์มไปเราจะไม่เกิดการแกล้งเกิดขึ้นนะน้องนะโอเค
อืม ได้แล้วพี่ได้เลย
you understand
เราจะไม่แกล้งกันพี่เราไม่แกล้งกัน
โอเค เฮ้ยหยุด
<laughs>
อันนี้เราเป็นทีมเวิร์กอย่าลืมเราเป็นทีมเวิร์กอยู่
อ๋อ โอเคเลยพี่ทีมเวิร์ก
เฮ้ยฟิล์มพี่ไม่ได้เอาไม้ลงมาเลย
ผมมีอยู่5อัน
ชิบหายแล้ว
พี่เอาไปทำอะไรอ่ะ
เราก็ต้องทำที่ขุดไงน้องชาย
เออแล้วพี่ผมมี stick อีก12อันอะตอนนี้
แปลว่าเราต้องขึ้นกลับไปใหม่ไหมหรือว่าเองจะขึ้นไปเอาไม้ก่อนไหมแล้วก็ลงมารูเนี่ยขึ้นไปตรงเนี้ยโอเค
ได้ ได้เลยพี่
งั้นเดี๋ยวพี่หาเพชรให้โอเคปะ
โอเคครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่อยากลองอะไรก่อนวะ
ลองอะไรพี่
มันเอาหินไปขุดนี่ได้นี่หว่าเนาะเอาไม้ไปขุดได้นี่ตามที่คลิปหน้าคลิปเราบอกอะขุด bedrock ได้
อ๋อเออใช่พี่
เราไม่ต้องไป craft นั่นแหละทุกคนมันเสียเวลา
นี่ไง อุ้ยผมได้แล้วยังเฟี้ยวนี่เอาไม้ขุดอ่ะ
นี่ ทุกคนอาจจะงงหน้าคลิปนะว่ามันจะขุดได้จริงเหรอวะพี่นี่เลยครับมันขุดได้จริงๆนะครับแม่งเป็น mod ที่แบบว่า very good อะแล้วก็อันตราย มากครับเพราะว่าถ้าเราขุดผิดอาจจะแบบนี่
Very good อ่ะ ล่วงโลก
ลงไป หายไปจากโลกนี้ได้นะครับทุกคนนะเฮ้ย
อืม <laughs> อืม
อะไรพี่ไม่ได้ทำอะไรจริงๆ
เอ๊ะ
มันอาจจะตกโลกได้อุ้ยพี่มี bedrock 40 อันแล้ว
เฮ้ย ใช่เหรอพี่
โอ้ my god ว้าวฟิล์มจะเคีย
<laughs>
เฮ้ยแกนะแกกล้าเล่นอย่างนี้กับฉันเหรอฮะพี่บอกกูแค้นมาตั้งแต่คลิปหาแร่แล้วมึง
อยู่แล้ว ชิบหายแล้วพี่ทำผมตกกับตอนนั้นเราไม่ไหวเลย
ไปฟิล์มเดี๋ยวมันคาบยังไงชุดมันอ๋อคาบเหมือนชุดธรรมดาเลยน้องเอ้ยแล้วเมื่อกี้พี่อยู่ด้านบนเอามีชุดอันนี้อยู่เหรอ
โอ้ ใช่พี่ผมมีอยู่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม very good bro
โอ้
เดี๋ยวเราคาบชุดเสร็จแล้วไปตีมังกรกันไหมเอาปะเอาปะ
เป็นล็อก ได้เลยพี่โอ้โห
จัดไปแล้วมังกรจะตีพวกเราเข้าแบบวะไม่เข้าหรอกเนาะพวกเรามันก็อะนะไหนนะพี่ตีเองนะ
ผมว่าไม่น่าจะเข้านะ เฮ้ยไม่เข้าเลยพี่ไม่เจ็บแม้แต่นิดเดียว
เฮ้ ยมามังกรก็มังกรเธอเดี๋ยวเจอ bedrock พวกเรา
อย่างมา
เดี๋ยวพี่มีเพชรอยู่2ทำดาบได้ป่าวะอ๋อมันใช้จาก
เฮ้ย เฮ้ย
stick เป็นเพชรแทนถูกปะ
ถูกเลยพี่เฮ้ยมัน
very good very good very good man
damage 7.5
ไม่เท่าไหร่อ่ะก็เยอะกับเพชรนิดนึงปะ
อุ้ย เจอกับเพจ
หาเพชรเพิ่มมาเพชรเพิ่มมามันต้องมีแหละน้องเฮ้ยมันต้องจะมีแหละแถวเดียวแถวเนี้ยเฮ้ยเจอเพชรว่ะน้องพี่เจอเพชรเจอเพชรเจอเพชร
0.5 พี่เจอไวจังเอ็กเลหรือเปล่า
ไม่ได้เอ็กเลน้องโอ้โห
อ๋อ
มีขนาดนี้ต้องเอ็กเลอีกเหรอถามจริง
นี่เราทำอย่างนี้ได้ชึบอ๋อได้ไหม
เฮ้ย นายอย่ามาทรยศฉันตอนนี้มันขุดไม่ได้มันต้องใช้ของอันนั้นมัน
เฮ้ย ของเหล็กเหรอ
ของเหล็ก <laughs> เฮ้ยพี่มีเหล็กอยู่พี่มีเหล็กอยู่ดีน่าขุดเหล็กมาก่อนแต่ว่าเราต้องมีไม้อีกนะใช่ปะ
โอ้ย ไม่ผมมี stick อยู่12อัน
มันพอปะมันทำได้12 อันไม่สิไม่พอไม่พอไม่พอ
มัน ไม่พอ
ไปขึ้นไปข้างบนก่อนฟิล์มขึ้นไปข้างบนก่อน
ได้เลย
ไปเดี๋ยวพี่หาเพิ่มนะ
ได้เลยพี่
ขุดต่อไปเลยลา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 ไม่เจอเลยวะ
<chuckles>
วายสี่พี่ขึ้นอีกนิดนึงดีกว่าโอ้ทองเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย
ทองเยอะมากเลยพี่
ว้าวสุดยอดไปจริงๆเดี๋ยว
ไม่บอกว่าผมฆ่าตัวตายไปเลยดีกว่าจะไม่ต้องขุด
เนาะมันก็จะไปเกิดด้านบนอยู่ดี
เนี่ย
very good very good very good ถือว่าเป็น
ใช่
IQ เยอะๆอะไร
IQ 8 ล้าน 7.5
IQ 79,371
อุ้ยซอมบี้อื้อหือ
ว้าวว้าวว้าวนี่เป็นอะไรกันเนี่ยขอมีเพชรสักเม็ดไม่มีเลยโอเคฟิล์มเอ็งก็ TP พี่มาก็ได้ถ้าอย่างนั้น
ได้เลยพี่
คุณเอาแบบเยอะๆเลยนะเอาแบบเยอะจัดๆอะเยอะจัดๆเลยอะจะ
ผมจะพูดซอมบี้มาก โอเคเลยเยอะแบบจัดจัด
เยอะจัดๆต้องแบบเยอะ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 ไม่เอาเยอะธรรมดานะต้องเยอะจัดๆนะ
เยอะจัดจัดแล้วทำขวานได้ไหมไม่ได้นี่หว่า
เดี๋ยวพี่ ขวานมันไม่มีไหมไม่มี
ต้องใช้เพชรทำขวาน
เอ้ยแต่มันว่ามันมี pickaxe bedrock อยู่เอ้ยไม่ใช่มีที่ขุด bedrock อยู่โอเคเดี๋ยวเราไปทำดูซิเอ้ยแต่ไม่ใช่ดิมันต้องใช้เพชรอีกใช่ไหม
อุ้ย ต้องใช้เพชรอยู่ดีพี่ <chuckles>
โอ้โหก็ต้องใช้เพชรอยู่ดีว่ะ
อื
<laughs> เศร้าเลยเอ้ยเดี๋ยวพี่ว่าพี่ทำได้ว่ะ
ม ใช่เหรอ
ไปหนึ่งนะพี่ก็ทำที่ขุดเอาไม่มีไม้โอ้โห
ได้เลยพี่ ต้องใช้ไม้ผมอยู่ดี
ก็ต้องใช้ไม้อยู่ดีทุกคนเดี๋ยวผมปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้ใต้ดิน
เดี๋ยว ปลูกต้นไม้แม่งเลยละกันไม้กี้รักโลกมาแล้วว่ะไม้กี้รักโลกครับทุกคนถ่ายยาใหม่เดี๋ยวต้องทำกว้างๆเยอะเยอะกว่านี้นิดนึงเอาสัก 35
กี่รักโลก สัก25 อันพอไหมพี่ โอเคนะครับชึบ
เดี๋ยวเราจะทำไม้กี้รักโลกตรงนี้นะครับทุกคนปลูกต้นไม้ไปเฮ้ยมันจะโตไหมเนี่ยต้องปลูกใกล้ลาวาหรือเปล่าวะไอทฤษฎีใหม่ปลูกต้น
ใช่เหรอพี่ ต้องมีไฟ
ปลูกข้างลาวามันจะทำให้แบบต้นไม้โตเร็วขึ้นไปดูจากที่ไหนวะเนี่ยเหี้ย
<laughs>
ต้นไม้อาจจะไหม้ได้เลยแต่ว่าได้ยินเสียงลาวาอยู่นะ
เนี่ยมาแล้ว
ไหนเป็นไงเอาไม้มาโอเค very good
อันนี้
let's go ก็ต้องทำไม้อยู่ดีแล้วก็ต้องทำเท่าไหร่วะมันใช้หมดกี่อันอ่ะ9 อันเอามันอันนั้น10กว่าใช่ปะ
ประมาณ 10 18แล้วพี่
โอเคเดี๋ยวยังไงเราก็ได้นี่ที่ขุดนี้ไปแล้วแล้วก็ขุดเพชรได้อีกทีนึงนะ
มากนะ
ต่อไปก็ต้องหาไอ้นะเหล็กเอาเหล็กมาเผาต่อดิ
อืมชึบอืม
เอาเหล็กไปอยู่ไหนอะเมื่อกี้เข้าตัวเองอะฟิล์ม
ใช่เหรอพี่นี่ผมได้มา10อันเผาเลย
ใช่ เผาเลยจะได้ทำแบบของเหล็กแล้วก็ไปขุดหาเพชรแล้วจะเอาไปทำไมอีกวะเนี่ย
ใช่ <chuckles>
<laughs> ไม่ต้องเอาแล้ว
แล้ว
หวดมังกรกันดีกว่าทุกคนโอเคกดไลค์กดแชร์พวกเราสองคนกันด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปสู้มังกรเลย
โอ้โห
เอาละฮะทุกคนตอนนี้เราจะอยู่ในที่อะไรนะ End City หรือโลกมังกรนั่นเองนะทุกคนมาไปฟรีไปเรา
ที่เอ็ด
let's go กันเลยดีกว่านะ
โอ้
คนดูดิว่าเสื้อ Bedrock นี้จะกระทบกระเทือนหรือเปล่าเมื่อเจอกับมังกรตัวนี้แล้วนะแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะทุกคนตอนแรกเราขึ้นมาฟาร์มด้านบนนิดนึงเอาอะไรนะเอาเตียงนอนในหมู่บ้านแล้วก็ได้ทำการตักน้ำมาอันหนึ่งแล้วก็อะไรอีกฟิล์มไม่มีอะไรแล้วโอ้ยเฮ้ย
เออเฮ้ยพี่บอย
เฮ้ยฟิล์มอย่าตาย
จุบมืดตลอดโอ้ยเดี๋ยว
เอ้ยได้อยู่รออยู่นะโอ้ยแต่ว่าพี่เอาหินมาน้อยมากโอ้ยว่าเราต้องใช้มือในการขึ้นไปใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเจ้าเหรอเจ้าเหรอฮะเข้ามา
เจ็บอยู่นะ ไม่รู้อะ เพราะว่า
เฮ้ยฟิล์มมันตีเข้านะ
ใช่เหรอตีเข้าพี่ไปตีเข้าครึ่งหนึ่งเลยมั้ง
ตีเข้า โอ้แปลว่าเราต้องกินอาหารตลอดกินอาหารตลอดเลย
โอ้ Enderman ยังเยอะ
พี่ขึ้นมาข้างบนแล้วนะบูมโอเคได้หนึ่ง
อุ้ย แม่งไหนเป็น10เลยพี่ <chuckles>
โอ้ จะรอ
เฮ้ยมังกรเอาเมา
โอ้ยฟิล์ม
<laughs>
ฟิล์ม TP มาได้ไหมฟิล์ม TP มาได้ไหม
คนละโลกก็ยังทีวีไม่ได้
เร็วเร็วตามมารีบตามมากลับมาบ้าเอ้ยเสื้อ Bedrock ก็กากไปเลยเมื่อเจอมังกรนะครับทุกคนเสื้อเก๊แบบว่าเราซื้อสั่งที่ไหนวะฟิล์มว้าว
<chuckles> ไม่รู้เว็บจีนหรือเปล่าเฮ้ยพี่โอ้โห
ว้าว อุ้ยทัน
เทพ
เดี๋ยวพี่ว่าพี่ต้องเก็บ Enderman ก่อนโอ้ no
อือ
เกือบ
มังกรมังกรชั่วร้าย
ตาย เฉียวหน้ากูไปนิดเดียวเฮ้ยมึงอย่าเฉียวนะมึงอย่าเฉียวนะมังกรนะถ้าตีเมื่อกี้คือน่าจะบิ่งเบ้งอ่ะตายอ่ะโอเคเหลืออีกฝั่งหนึ่งฟิล์มเหลือฝั่งนู้นหมดเลย
นู่น
ได้ป่าวะเป็นทุกคนฮิวก่อนนะฮิวก่อนเพราะว่ามันไม่อยากเสี่ยงอะไรวะทางต่อน้ำขึ้นไปอยู่ นี่
<chuckles>
โอ้ยอย่า โอเค
เดี๋ยวโอ้เต็มเลย
เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะเหลือแกละเหลือด้านบนอ่ะเหลือด้านบนจัดๆอ่ะ
บนผมเหรอ่ะ
โอเค ฟิล์มหมดแล้วฟิล์มหมดแล้ว
โอเค โอ้หมดแล้วพี่
เฮ้ย
<chuckles> เล่นผมก็จะหมดแล้วตอนนี้เออ
อ้าวไปแล้วจ้า
เออ โอ้โฮต้องรอมันมากลางเลย
โอ้โห มึงเนาะมีมังกรได้มาเจนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอื้อฮือ Enderman เฮ้ย
มาดิ ฮิวก่อนเดี๋ยวพี่ฮิวก่อนเข้ามาด
อาหารจะหีมดแล้ว
ก็มาดีมาโอ้โหไม่มีธนูอีกลำบากเลยลำบากเลยรอบนี้โอ้โหฟิล์มจะตายเอ้ยได้อยู่เนาะ
โอ้โฮ รอดอยู่พี่โอ้โฮจากบูธเป็นตำนาน
เชยโคตรงานอย่า
โอ้ Enderman ก็เยอะเกิน เฮ้ยมังกร
รอบนี้ก็รอมังกรอะไรเนี่ยใช่ไหมมาฟิล์มเข้าหลังเข้าหลังเอ้ยได้อยู่ได้อยู่
เนี่ยพี่ ปุ้ม อุ๊ย อุ๊ยไฟไหม้พี่ไฟไหม้ โอ้โฮ
แต่ว่ามันต้องยังไงวะ
วาง
เฮ้ยอ๋อมันปัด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 ไม่
จะวางห่างกันหน่อยหนึ่งนะ เฮ้ยอุ๊ยเฮ้ย
ไม่ ไม่ ไม่
เฮ้ยพี่
ฟิล์มเข้าไปเข้าหลังข้างหลังข้างหลังตีข้างหลังเออเข้าไปโอ้ชิต
เฮ้ย ตีไหม นี่ๆๆผม
โอเคตีไปตีไปน้องชายตีไป
เฮ้ยๆอุ๊ย มันหันหน้ามาผม
มังกร โอเคโอเคต้องเข้าด้านหลังต้องเข้าด้านหลังมังกรมันสาย
เก็บเตียงพี่เก็บเตียงอึ๊บอึ๊บเอา
เข้าไปเก็บมันโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่เก็บมาเก็บมา
โอเคๆโอ้
โอเคฝันอีกไม่ไกลไปให้ถึงฟิวเอ้ยฟิล์มเราต้องไปให้ถึงน้องชาย
มังกร <chuckles> อีกนิดเดียวพี่เออ
ถึงเราจะไม่มีอะไรนะธนูหรือว่า snowball ก็เถอะพวกเรานี่แหละ จะชนะด้วยดาบ Bedrock อันนี้เอง โอ้โหแต่ว่าเนี่ยมันข้อเสียมันคือมันช้าตรงนี้แหละ
โอ้โฮไม่ไหวเลย
ต้องรอมันลงมาโอ้ย
อุ๊ยๆ กลางหัว
รอมา รอมารอมาเฮ้เบ้ง
โอ๊ยตีกลับไม่ได้ด้วย
ตีกลับไม่ได้มันไม่ใช่ลูกไฟมรณะนี่
<chuckles>
อันเดี๋ยวพี่เก็
ผมนึกว่ามันจะตีกลับได้
บพวกของจาก Enderman ก่อน
อุ๊ยพี่มันมาแล้วอุ๊ยตูม
เฮ้ย มึงเดินไปพอดีมันบินไปพอดีเลย
อือ อุ๊ยพี่
ได้อยู่ได้อยู่พวกเรามันเก่งเรื่องการ MLG อยู่แล้วน้องเคลียร์ไฟก่อนระหว่างมันจะลงมาอันนี้เคลียร์ไม่ได้นะอันนี้เคลียร์ไม่ได้
โอ้
ไฟสีม่วงนี่เคลียร์ไม่ได้นะโอ้โหตอนนี้แบบว่าสนามลุกเป็นไฟอะครับทุกคนยิ่งเพลงประกอบตอนนี้ยังเดือดด้วย
<chuckles> <chuckles> โอ้โฮ
เดือดไปหมดอะพี่ไม่มีในแล้วอะเตียงละมีเตียงไหมโห
โชน ผมมี 2อันพี่เฮ้ยๆนี่แหละตุ๋ยตูด
ตุยตูดเออได้อยู่เว้ย
ตูม มันจะพอไหมอะพี่จะตายไหมอะ
พอไหมพอไหมไม่เราใช้ดาบได้อยู่ได้ดาบได้อยู่ตีหัวตีหัวไม่ได้ด้วยตีหัวไม่ได้ด้วยนะต้องตีตูดอย่างเดียวเจ้านี่มันต้องอุ้ย
อาจจะอุ๊ยโอ้โฮไปแล้ว
บอกเลยเดี๋ยวรอต้อนรับเลยอะทำพื้นที่ต้อนรับแล้วรอบนี้อะข้าไม่ฆ่าไม่ได้นะคือไม่รู้จะไงแล้วอะ
อุ๊ยโอ้โฮกระเด็นอย่างไกล
พี่พิม
<chuckles>
หันตูดให้ด้วยนะหันตูดให้ด้วยนะหันตูดให้ด้วยนะพี่มันฟิล์มเร็ว
เฮ้ยพี่จังหวะนี้แหละ ตรงนี้แหละ ยึบ
เร็วฟิล์มเยอะ
ยึบนี่นิดหนึ่ง โอ้กว่าจะแตก
ว่าจะแตกนะไอ้สอง
<chuckles>
ทำฉันเอามือเลย
เฮ้ยมี level อื้อฮือ
โอ้เลเวลเยอะมากเลยครับโอ้โหเก็บเลเวลเก็บเลเวลโอ้
ของขวัญจากพระเจ้า
โหถ้าเวลเท่าไหร่ฟิล์มพี่44
ได้48
โอ้โหนี่ค่าสองคนมารวมกันนี่กลายเป็นออฟจอตนะทุกคนนะ โอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผม2คนและก็ใครอยากให้ผมเล่นอะไรอีกหรือว่ามีคอนเทนต์อะไรที่ผมจะฆ่ามังกรก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันเยอะๆแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ bye นะจ๊ะ
อือไม่ไหวแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับคนกว่าจะฆ่ามังกรได้เอาซะเหนื่อยเลยแล้วก็พูดเร็วก็เพราะว่าตอนนี้ผมคึกขนองแล้ว
ขนอง
โอเคครับผม bye ครับ